สวัสดีครับร้านA-SOUND SHOP นะครับผมวันนี้เราก็มารีวิวส่งงานตัวนี้แล้วครับผมเป็นตัวเทพอีกแล้วครับตัวนี้ก็เป็นแรม6 ROM 128ครับมาพร้อมมิวิน310องศานะผมตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดครับปี 2022 ลูกเล่นเหมือนเดิมค่อนข้างเยอะครับดูปุ่ม control พวงมาลัยตัวนี้เป็นรถมิตซูไททันนะครับตัวปี 19 20 21 22เนี่ยครับเป็นตัว control แอร์จะเป็นแอร์เหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับลูกค้าอยากได้เป็น10นิ้วครับก็จากการแปลงให้เรียบร้อยครับเป็น10นิ้วนะครับผม ก็ control พวงมาลัยใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วก็ตัวนี้นะครับ มี YouTube ดำนะครับผม อันนี้เป็นกล้องรอบคันนะครับ อันนี้เป็น YouTube ดำนะครับแล้วก็ มุมกล้องครับตัวนี้ control พวงมาลัยอย่างที่บอกว่าตัวนี้พวงมาลัยปรับตั้งได้เยอะมากครับ นี่นะครับก็ปรับเป็นมุมกล้องตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนฟังก์ชัน เปลี่ยนโหมดนะครับหรือจะเป็น ปิดเสียงนะครับ นี่แล้วแต่ว่าเราจะตั้งอะไรไว้นะครับคือตั้งได้เยอะมากครับตัวนี้เดี๋ยวเราให้ดูการตั้งค่า control พวงมาลัยนะครับว่าเราตั้งได้กี่อย่างนะครับ นี่ครับเราตั้ง control พวงมาลัยนะครับเยอะมากครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ประมาณ16 17นะครับคันนี้สำหรับคันนี้นะครับ ถ้ารถทั่วไปจอทั่วไปตั้งได้ประมาณ4 5 6 7ไม่เกิน8ครับเต็มที่ครับแต่นี้ดูครับ10กว่าแน่นอนครับ ดูครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างตรงนี้นะครับ ตั้งไว้2อันก็จะเป็นคำสั่งเสียง1อันนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเปิดเนวี่นะครับ นี่ ก็จะเป็นเปิดเนวี่ขึ้นมานะครับแผนที่ก็มีทั้งออฟไลน์และออนไลน์ครับผมตัวนี้ YouTube ดำนะครับสามารถย่อลงมาเล่นมุมนี้ได้นะครับ เล่นมุมมองสะท้อนได้ แล้วก็ ดู นะคันนี้เพิ่มตัว OBD นะครับ OBD ตัวนี้นะครับ1ตัวก็คือลิงก์สัญญาณขึ้นมา เมนูลัด นี่ครับ เป็น OBD นะครับ นี่ก็จะมีความเร็วขึ้นนะครับแล้วก็มีวัดรอบขึ้นนะครับ อันนี้เร่งเครื่องให้ดูนะครับ เห็นไหมครับรอบ ถ้าวิ่งไปก็มีความเร็วขึ้นนะครับ นี่คือลิงก์ค่าของรถขึ้นมานะครับนี่ก็เป็นค่าต่างๆจะเป็นพวกวัด ของเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับอันนี้เครื่องสตาร์ทเครื่องรองนะครับรอมันลิงก์ข้อมูลขึ้นมา ก็จะมีพวกวัดความร้อนพวกวัดแบตเตอรี่อะไรต่างๆครับก็จะโชว์ขึ้นมาที่หน้านี้ได้เลยนะครับ โอเควัดรอบข้างล่างครับเดี๋ยวรอมันลิงก์ข้อมูลขึ้นมานะครับนี่เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะว่านี้ผมเพิ่งติดตั้งไปนะครับนี่ขึ้นมาครับแบตเตอรี่ครับพวกความร้อนต่างๆนี่นะครับ ค่าที่อยู่ในกล่อง ECU ครับจะขึ้นมาข้างบนนะครับขึ้นมาที่หน้านี้เลย นี่นะครับแล้วก็กดกลับ แล้วก็มีจับความเร็วได้ด้วยนะครับจับเวลาครับว่าวิ่งเท่านี้0 ถึง 100อะไรประมาณนี้ครับผมก็สามารถปรับเล่นได้นะครับ เข้า YouTube ใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นคำสั่งเสียงนะครับ นี่ก็เป็น YouTube นะครับ แล้วก็เล่นสองหน้าจออย่างที่ผมบอกว่าเล่นโคตรง่ายครับ กดทีเดียว นี่เป็นไงครับคุณจะเอานี้ขึ้นมาก็ได้ นี่ เป็นไงครับ บอกว่ามัน นี่ก็คือ เปลี่ยนเพลงนะ แล้วก็มีโหมดนี้นะครับตัวภาพ 3D อันนี้ก็อีกหนึ่งตัวนะครับก็คือเวลารถวิ่งไปนะครับรถก็จะวิ่งไปนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนสีรถได้ปกตินะครับ นี่ เห็นไหมครับ ปรับเปลี่ยนได้นะครับ สวยงาม แล้วก็ระบบเสียงครับ DSP นี่ เป็นแบบเคิร์ฟ ปรับเสียง นะครับ ครับเดี๋ยวมีลิขสิทธิ์นะครับ นี่ก็เป็นระบบเสียงครับ ต่อมามาดูกล้องรอบคันครับสมมติเวลาเข้าเกียร์ถอย กล้องจะโชว์ขึ้นมาเป็นรูปกล้องถอยแบบนี้เราก็กดเล่นมุมกล้องได้อีกนะครับเหมือนเดิมนะครับ เล่นแบบไหนเอาเป็น 3D ก็ได้ครับ ตัวนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะเล่นแบบไหนถ้าเป็น 3D ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ โอเคอันนี้เข้าเกียร์ถอย ถ้าเราไม่เข้าเกียร์ถอยเรากดขึ้นมาโชว์จอเล็กก็ได้หรือจะโชว์จอนี้ก็ได้ครับนี่เหมือนเดิมครับ แล้วก็ฟังก์ชันไฟเลี้ยวนะครับ ฟังก์ชันไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ โชว์มามุมนี้นะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายโชว์มุมนี้นะครับผม นี่นะครับฟังก์ชันไฟเลี้ยว แล้วก็กล้องก็สามารถบันทึกได้นะครับตัวนี้เรากดเต็มๆให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็มีไฟล์บันทึกกล้องรอบคัน นะครับบันทึกตรง USB เลย USB ก็ ใช้ได้หมด3ชุดครับ1 2แล้วก็ตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็มีใส่ซิมการ์ดได้นะครับ นี่ก็เป็นไฟล์บันทึก นี่บันทึกทั้งหมด4ด้านนะครับ แล้วก็มาดูลูกเล่นต่างๆ ที่แอปนะครับก็จะมี Apple CarPlay ตัวไร้สายครับไม่ต้องใช้สายนะครับ แน่นอนตัวนี้มีพัดลมหลังเครื่องนะครับเป็นออโต้หรือเป็น manual นะครับ แล้วก็รองรับที่วัดลมยางนะครับ นี่ที่วัดลมยางก็รองรับนะครับก็สามารถใส่เพิ่มได้ โอเคก็ประมาณนี้เนาะกลับไปดูรีวิวเก่าได้ครับตัวนี้ ทีเด็ดหนึ่งตัวครับลูกค้าก็มาไกลจากสุรินทร์ครับวันนี้ก็จัดชุดใหญ่ไปเลยครับ จอ10นิ้วนะครับ built-in 360องศา ใส่มิตซูบิชิไททันนะครับผม โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยครับผมร้านเอสช็อปโคราชครับสวัสดีครับ